ได้ครับได้ได้ พูดให้เขากลับมาทีผมจะพูดยังไงเนี่ย อ๋อ เผื่อเขาดูในไลฟ์ ไอเลียกลับมาหน่อยฮะ คุณอย่าหายไปเลย ทีมต้องการ ทีมต้องการ mid lane นะตอนนี้ อยู่ๆเข้าสู่โหมดมีสมาธิ ท่านแน่ หลุดไปเรียบร้อย <laughs> เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ น่าจะได้รี เฮ้ย เอ้ารีไม่ได้เชย ผมก็อุตส่าห์ปล่อยตัวปล่อยใจตั้งนาน โอ้ผมก็นึกว่าจะรีนะเนี่ย ผมก็ปล่อยเลย <laughs> ปล่อยเลยตามเลย เรียบร้อยชีวิต
Come on, buddy. Let's go.
ปึ๊บ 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 หน้าเรียบร้อย ตรงนั้นอะไรอีกล่ะครับหน้า เฮ้ยโจ้
Hello there.
อดแอซิด เพื่อ ไปแล้ว โอ้ยติด โอ้ยโดน โอ้โห โดนเจ็บยา เราต้องเล่นให้ดีแล้วแหละ <laughs> เสียหน้าเสียหน้า ตายไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ <laughs> เราอย่าไปซีเรียสฮะเกมเกมนี้ ถ้าเราเล่นให้สนุกมันจะสนุกแล้วเราจะชนะฮะ ผมว่านะ ไปไหน โอ้โหเสียดาย สโลไปนิด เฮ้ย เอาเรื่อง เอาแล้ว เอ้ย ปึ๊บ ไปไหนเรามานี่ ปึ๊บ โดดดักดักบินมาดักบินมาดัก โอ้โห อืม ช่วยได้แล้วช่วยได้แค่นี้แหละเออนั่นแหละ ผมแลกได้เท่านี้จริงๆอุ้ย ไปแล้วตรงกลาง ตัดไปแล้ว โอ้โห ระเบิดอะไรครับเนี่ย แรงจังวะ ปึ๊บ โอ้ยโอ้ยเดินไม่ออก <laughs> เดินไม่ออก เดินไม่ออกเลยครับ โดนล็อกขาแล้วเดินไม่ออก <laughs> ต้องเข้าสักทางละ มา โอ้ย ไม่ทัน เออ
Hello there.
นิโก้นี่ไหลยาวเอาว่า เอาเรื่องไหลยาวโคตรโหด ผมว่ารอบนี้กันกันในไม่ได้อะเพราะว่าฝั่งนู้นแยกดันอะ ถ้ากันในผมว่าไหลแน่ๆ มันจะโดนเข้าพร้อมกันทุกทางอะ โอ้ยโอ้โห หันมาโดนแคทลินเลี้ยวยิง โดนเขาเลี้ยวมายิง ครับผมไว้เจอกันครับ